สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็มาพบกับช่องใหม่พารวยนะคะ มื้อนี้แอดก็มีแนวทางฮานอยหรือว่าหุ้นของคุณพ่อลึกลับมาฝาก FC นะคะ FC ท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดเพื่อสิบ่พลาดข่าวสารดีๆ แนวทางเด็ดๆ จากทางช่องใหม่พารวยนะคะ ก่อนจะไปเบิ่งแนวทางฮานอยนะคะ มื้อนี้แอดก็จะได้เดินทางไปตามแนวทางของน้องน้ำทิพย์เนาะค่ะ พอดีน้องน้ำทิพย์เพิ่นก็ได้บอกไอ้กาเนาะค่ะว่าให้พ่อกาไปเอาเองเนาะค่ะ แต่เมื่อคืนนี้น้องโทรมาบอกว่าแนวทางจะมี 22 เนาะค่ะ มี 22 กับ 25 เนาะค่ะ เดี๋ยวแอดกำลังจะเดินทางไปหาน้องน้ำทิพย์เนาะค่ะ ก่อนจะไปหาน้องน้ำทิพย์นะคะ เดี๋ยวแอดจะเอาฮานอยของคุณพ่อลึกลับให้กับ FC ได้รับชมรับฟังก่อนนะคะ นี่เนาะค่ะ สำหรับแนวทางฮานอยหรือว่าหุ้นของคุณพ่อลึกลับ วันที่ 27 เดือนกุมภาพันธ์ พ.ศ. 65 นะคะ อาจจะมีเสียงรบกวนแหน่จักหน่อยนะคะ ต้องกราบขอโทษขออภัย FC ทุกคนทุกท่านนะคะ สำหรับเลขวิ่งก็จะมี 8 กับ 7 นะคะ เลข 3 ตัวก็จะมี 853 269 174 สองตัวก็จะมี 85 81 84 71 73 79 นะคะ สำหรับตัวเน้นก็จะมี 269 48 หรือ 84 นะคะ แล้วก็ 79 นะคะ FC ก็ลองพิจารณาเบิ่งนะคะ ช่องเราจัดขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ อันนี้แอดกำลังจะเดินทางไปหาน้องน้ำทิพย์นะคะ แอดก็เลยได้เฮ็ดฮานอยให้กับ FC ได้รับชมรับฟังก่อนนะคะ กะรอลุ้นไปพร้อมๆ กันนะคะ ว่าน้องน้ำทิพย์เพิ่นจะเขียนให้โตใดเนาะค่ะ ว่า แต่เมื่อคืนนี้แอดได้โทรไปหาน้องแล้วเนาะค่ะ ว่าน้องบอก 22 กับ 25 เนาะค่ะ FC ก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ สำหรับแนวทางเนาะค่ะ แอดก็ได้เอามาฝากกับ FC แล้วนะคะ ถ้า FC ท่านใดมาคลิปนี้แอดก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะ เพื่อจะมีกำลังใจทำคลิปต่อๆ ไป หาแนวทางเด็ดๆ มาฝาก FC นะคะ สำหรับ FC ท่านใดมาคลิปนี้นะคะ แอดก็ได้เอามาฝากกับ FC แล้วนะคะ แอดเว้าถืกเว้าผิดแอดก็ต้องกราบขอโทษขออภัย FC ทุกคนทุกท่านเลยนะคะ นี่แอดก็ได้เอามาฝากกับ FC แล้วนะคะ อันนี้ก็แอดเอาไว้ให้เป็นแค่แนวทางนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ นี่นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดก็ต้องขออนุญาต FC ทุกคนทุกท่าน จบลงเพียงเท่านี้ค่ะ คลิปหน้าค่อยพ้อกันใหม่ สวัสดีค่ะ